นี่ครับ แซงเป็นโลดนี่ครับ เล็กนาซิเวอร์ส่ง บ้านน้องอิงครับผม รถเหล็กทำรั้วครับนี่จะไปบ้านน้องครับ บ้านน้องคูมาแล้วบ้านบ้านน้องคูนะครับ นี่ครับบ้านน้องคูครับ เหล็กกำลังตามมาครับผมตอนนี้เหล็กกำลังตามมาโอ้มาเร็วแห้งครับพี่น้องครับหลังนี้ ช่วงนี้สินค้าทุกอย่างอาจจะขายไม่ดีครับท่านก็เลย มาเร็วครับ จ่ายเงินเมื่อใดหมู่บ้านหรือเปล่าครับ แต่ของมาส่งแล้วครับ ในบ้านน้องก็ นี่ครับ กำลังว่าจะออกไปเทศงานครับรถ รถเหล็กมาจอดหาผมอยู่หน้าบ้าน มันหาทางเข่าพิษครับไปเลี้ยวก่อน นี่ครับ รถเหล็กมาแล้วครับผม นี่ครับ ส่งเร็วๆผมวันศรีสะเกษครับ พี่น้องผู้ใดสนใจซื้อเหล็กซื้อหลาซื้อปูนเพิ่นซื้อกระเบื้องครับ สุขภัณฑ์เพิ่นก็มีครับผมสีเพิ่นก็มีครับ สั่งเลยครับคลิกในเพจโฮมวันเนี่ยครับ มีเบอร์โทรในหันครับส่งเข้าไปในหันจะมีแอดมินคอยตอบอยู่นะครับผม มาเร็วๆเด็ก เพิ่นก็บริการดีครับโฮมวันศรีสะเกษครับ เฒ่าแก่เพิ่นใจดีครับ มาแล้ว ลุงเดียกับสมุนของมันครับ สอง <laughs> สองตัว
แล้วไม่ตามไปวัด
ไม่พอดีว่าจะไปนู่นแล้วเหล็กมันไปลงมันไปรออยู่ที่บ้าน
อ๋อก็เลยอ๋อเออผมว่าเลยไปแล้ว
เหล็กรั้ว
อ๋อนี่เหล็ก
เหล็กมาทำรั้ว
เข้าได้ไหม
น่าจะได้อยู่นะมาจอดแค่ลงตรงนี้นี่ลงให้ลงตรงนี้ใกล้ๆครับ มาแล้ว ลงตรงนี้แหละครับลงตรงนี้ แถวนี้แหละแนวตรงนี้ครับ เอาเหล็กมาส่งทำรั้ว
อ๋อเหล็กมาลงเหล็ก
มาเร็วมากเลยเพิ่งจ่ายเงินเมื่อวานนี้
เนี่ยเหล็กมาลง
เมื่อวานครับ ฝรั่งว่าสิไปเหตุงานเพิ่นไปจอดถ่ายอยู่หน้าบ้าน ครับ
ไม่น่าจะเป็นเหล็กหลังเดียวเพราะเมียน่าจะ เทคโอเวอร์หลังนี้ด้วย
<laughs> งานเก่าเฮ็ดยากนะครับงานแก่เฮ็ดยากยาก
ตัวเซ็ตเจ้าเบิดล่ะ
มันงานเก่ามันทำยากนะงานเก่ามันแก้ยาก
อืมฝีมือสิอย่าง
อืม อืม
เจ้านอนอยู่
เหล็กนะครับเอาเหล็กมาลง
เหล็กเหล็กงานรั้วนะครับอันนี้เป็นเหล็กงานรั้วครับ โฮมวันศรีสะเกษครับพี่น้องนี่ครับสนใจ อยากโทรหาเพิ่นก็โทรเลยครับคลิกเข้าไปในเพจโฮมวันศรีสะเกษนะครับ เพราะว่าวัสดุหลักของผมนี่ก็สั่งจากโฮมวันศรีสะเกษครับผม ผมจำเบอร์โทรเพิ่นบ่ได้ครับพี่น้องแต่มีเพจเพิ่นอยู่โฮมวันศรีสะเกษ พิมพ์เข้าไปเลยครับ ไปติดตามเพิ่นไว้ก็ได้ครับสั่งหยังก็ถามในหั้นนะครับบ่ต้องมาให้เสียเวลาหรือว่า ร้อนๆครับไปย่างตากแอร์นะครับคนน้อยครับช่วงนี้ก็แอร์เย็นๆครับบางเทื่อผมไปลักลักไปไปหั้นล่ะ แม่หน่อยน่าสิไปวัดครับวันนี้แม่หน่อยก็จะไปวัดนะครับผม เพิ่นไปวัดครับ เพิ่นไปวัดแล้วครับ ไม่ได้ไปเพราะวันนี้ผมมีกำหนดการที่จะไปที่ไปสุรินทร์ครับพี่น้องมื้อนี้มีนัดที่สุรินทร์ครับ น่าจะหลายๆครับแต่เมื่อวานเอ่อเมื่อวานนี้ผมไปทางอุบลนะครับไปทาง น้ำยืนหรือเปล่าน้ำยืนน้ำเดชเดชเดชเออเดชอุดมครับเดชอุดมมีหน้างานผมอยู่ติดติดครับมื้อแลงนะครับที่น้องอุ๋งอิ๋งไปแสดงครับอยู่ติดกันเลยครับใกล้ๆกันเองครับโผล่คนละอ่าโผล่ออกมาก็เจอกันแล้วครับ เห็นเพิ่นเตรียมงานไว้อย่างดีครับหลายแบบทั้งในวัดครับ เสียดายไปมื้อนี้เบิ่งหมอลำได้พอดีครับ อยู่เดชอุดมครับมื้อนี้ นี่แหละครับพี่น้องครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับที่มาศรีสะเกษสร้างบ้านครับ อันนี้คือเป็นเหล็กมาเฮ็ดหัวครับอย่างที่รูปร่างหน้าตาที่ผมบอกไปนะครับ ว่าประมาณไหนครับ ครับไอ้วัสดุพวกนี้ครับพวกหลังคาพวก ปูนพวกเหล็กนี่ผมก็สั่งเพิ่นครับสีกระเบื้องครับกระเบื้องปูพื้นครับ เพิ่นก็บริการฉับไวครับประมาณศรีสะเกษครับพี่น้อง อยากได้หยังก็คลิกเพจครับบ่ต้องมาให้เสียเวลาก็ได้ครับโทรเอาก็ได้ครับ ทักข้อความในเพจใน Facebook เพิ่นได้ผมวันศรีสะเกษครับ เจ้าจะมีแอดมินมาตอบแต่ยังถามราคาถ่ายรูปส่งราคากันครับจบไปนั้นเลยเพิ่นส่งก็ได้ครับหรือสิมารับเองก็ได้เฮาเช็กก่อนว่ามีของไม่มีของนะครับไม่ต้องเสียเวลามาให้ยุ่งยากเลยครับผม ง่ายดีครับเสมอโลกออนไลน์ อะไรก็ง่ายครับอะไรก็สะดวกครับ ครับงานเฟอร์นิเจอร์เพิ่นก็เข้ามานะครับผมงานเฟอร์นิเจอร์เพิ่นก็ มาครับ นี่ครับพี่น้องครับ บางคนแฟนคลับ เอฟ ซี เห็นเห็นเอ่อรถมาส่งของเห็นรถมาความก้าวหน้าของบ้านเราก็มีความสุขครับมันก็บอกบ่ถูกถ้ามันเป็น มันบอกบ่ถูกครับก็คือบางคน พวกเราเองก็มีความสุขครับได้เฮ็ดงานกันก็ที่นี่ถึงแม้ว่างบงบนะครับแบบเราแทบจะไม่เหลือนะครับเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างเราเพิ่มเข้าไปโดยที่ บางเทื่อเราก็บอกเพิ่นแหน่บ่บอกเพิ่นแหน่ครับเราเราอัปอัปให้มันดีที่สุดครับแล้วก็ กำไรแทบบ่เหลือครับแต่ว่าที่ได้มาคือความสุขของเราครับ ความสุขของคนทำบ้านความสุขคนทำงานครับก็ได้อัปได้อัปเอ่อ YouTube กันได้อัป Facebook กันแล้วก็มีเงินเข้ามาครับก็คือแบบ มันก็ก็ก็ได้ครับมันมันก็ได้ครับก็คือบางทีเราคิดว่าเออรวมๆแล้วก็ได้หลายบาทครับก็อย่างที่สำคัญสุดคือเราได้ทำงานครับเรามีความสุขในการทำงานครับแฟนคลับมีความสุขครับ ทุกคนก็มีความสุขเจ้าของบ้านมันก็ happy ครับทุกคนก็มีความสุขด้วยกันครับ ในฐานะคนทำงานแล้วก็มีความสุขในในอีกรูปแบบหนึ่งครับ ได้ทำงานได้เห็นงานครับเห็นความก้าวหน้าของงานครับได้เห็นนู่นนี่นั่นครับก็เล่าสู่กันฟังครับผมเขาไม่ได้ยุ่งก็เลยแชร์ได้พี่น้องครับ สนใจสร้างบ้านโทรศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับผมศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับผม นี่ครับ รถมันก็มาส่งของ ทีมหลังบ้านก็ได้มีอ่าเรื่องเล่าครับเล่าสู่พี่น้องบ้านเราฟังครับ นี่หน่อยนี่มาส่งครับมันก็ ม่วนซื่นโฮเซลกันครับ เพิ่นเฮ็ดรั้วครับเพราะว่ามันมีขอบเขตแล้วมันปักหลักปักแดนแล้วครับเพิ่นก็เฮ็ดรั้วได้ครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปครับว่าจะมีอะไรมาลงอีกบ้างมีอะไรมาบ้างคนก็จะเข้ามาแหละครับอาทิตย์นี้ครับ งานก็เริ่มจะขยับไปครับ หลายส่วนหลายอย่างครับ มื้อนี้ฝน ตกก็ไคแหน่ครับแต่ว่านี่แดดเริ่มออกแล้วครับผม เพิ่งจะแดดจะออกครับแล้วก็ อยากให้ฝนตกจักหน่อยหนึ่งลมก็ดีอยู่ครับ เมียน้อยน่าจะไปวัดครับเห็นเพิ่นเตรียมอาหารครับน่าจะไปวัดครับเตรียมอาหารไปวัดครับไปเพลครับ ครับรถเพิ่นก็ เริ่มยกของลงครับผมวันศรีสะเกษครับพี่น้องครับผู้ใดอยากได้ของหยังก็เบิ่งที่บอกครับง่ายดีครับคลิกเข้าไปเพจของวันศรีสะเกษครับ แล้วก็ไปเบิ่งครับอยากได้หยังก็ถ่ายรูปครับถามเพิ่นก็ได้ว่าให้ถ่ายรูปให้เบิ่งแหน่อันนี้อันนี้อ่าเป็นจั่งใดราคาจักบาทน้อจั่งซี้ครับ ก็คุยกับเพิ่นได้ครับคลิปนี้พี่น้องครับ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาอ่าดู YouTube ของเราครับ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับผม